ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์เผย ปมปัญหาการเก็บหลักฐานคดีน้องชมพู่ แพทย์หญิง คุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ อดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดเผยกับทีมข่าว PPTV ว่า คดีน้องชมพู่อาจคลี่คลายได้เร็ว หากกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มต้นทำมาดีและครบถ้วน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายขั้นตอนที่เป็นปัญหา ทำให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนทำได้ไม่ต่อเนื่อง เช่น ขั้นตอนการรวบรวมหลักฐาน ตั้งแต่พบศพครั้งแรก ซึ่งควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความรู้ความสามารถลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญคนละด้าน ไปเก็บหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ตามมาตรฐานสากล แต่กรณีนี้เข้าใจว่าด้วยสภาพพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล และ ระบบที่ไม่ได้เอื้อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม ระหว่างแพทย์นิติเวชและพนักงานสอบสวน จึงทำให้การทำงานร่วมกันนั้นขาดช่วงและไม่มีประสิทธิภาพ อดีตผอ.สถาบันนิติเวชอธิบายว่าสาเหตุที่ควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญลงพื้นที่ ทำงานร่วมกับพิสูจน์หลักฐานในลักษณะคดีนี้ มี 6 ข้อประกอบด้วย 1. ต้องพิสูจน์ว่าผู้ตายคือใคร 2. สาเหตุแห่งการตายซึ่งบางครั้งจะมองเห็นที่ศพทันที 3. พฤติการถูกกระทำหรือมาจากอุบัติเหตุ 4. ระยะเวลาที่เสียชีวิต ซึ่งเป็นความรู้ของแพทย์นิติเวชโดยตรง ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้ตำรวจสามารถต่อยอดประเด็นสืบสวนสอบสวนได้ 5. จุดที่ผู้ตายเสียชีวิต ซึ่งกรณีของน้องชมพู่นั้น ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเสียชีวิตณจุดพบศพหรือไม่ หรือมีใครนำศพมาทิ้งไว้ 6. หากถูกกระทำต้องตอบว่าใครเป็นผู้กระทำ คืบหน้าคดีน้องชมพู่เมื่อ 15 กรกฎาคม 63 พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล ตั้งสมมติฐานว่า น้องชมพู่อาจเสียชีวิตวันที่ 10 พฤษภาคม 63 แต่เป็นช่วงเย็นก่อนกินข้าว เพราะผลชันสูตรบอกว่าท้องว่าง ไม่มีอาหารในท้อง หลังจากนั้นน้องถูกอุ้มจัดฉากอำพรางศพ เป็นไปได้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้จะนำศพไปซ่อนไว้บนภูเหล็กไฟ อาจจะเอาไปซ่อนภายในถ้ำซึ่งมีความเย็น เมื่อ วันที่ไปเจอศพเด็ก 14 พฤษภาคม ศพจึงไม่เน่า ถ้าเด็กเดินหลงทางขึ้นเขา ชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาต้องเห็น และเด็กต้องร้องตะโกนแน่นอน ส่วนเรื่องที่มีพยานเห็นน้องชมพู่ ช่วงเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ความเห็นส่วนตัวมองว่า พยานอาจจะจำสับสนก็เป็นได้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยมีพยานที่จำสับสนแบบนี้มาแล้วหลายคดี รวมทั้งน้องสดิ้งก็ยังบอกว่าวันที่ น้องหาย ไม่ได้นอนหลับ รวมทั้งบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณแผ่นหลัง และข้อเท้า ที่แพทย์ชันสูตรบอกว่าอาจเป็นรอยกิ่งไม้ แต่ตนนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการถูกทำโทษเฆี่ยนตี และ อาจช็อกตายได้ ส่วนแผลที่เป็นรูที่ก้นไม่น่าจะเป็นแผลจากการกดทับ แต่เป็นแผลที่มีคนทำร้าย โดยเด็กอายุเพียง 3 ขวบ หากโดนทำร้ายจริงตามที่คาดไว้ ก็น่าจะช็อกตายได้ อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าน้องชมพู่วัย 3 ขวบไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปได้อย่างแน่นอน เพราะเด็ก หลงทางอาจจะตะโกนร้อง เนื่องจากตนนั้น เดินออกกำลังกายตีนเขาทุกวัน เช้าละ วันละ 2 ชั่วโมงยังเหนื่อย จึงคิดว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนเขาเองไม่ได้แน่นอน ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นตั้งคำถามคนอื่นจัง ตอบบ้างดีไหม ที่ถามนี่เพราะมันคนละเวอร์ชั่นกับที่พระพลแถลง คนที่เป็นสปอนเซอร์ เพลงของชัยพลนี่คือพระพลเองไม่ใช่หรือ ตกลงใครโกหก พระอาจารย์หรือลูกศิษย์ นทีมีหลักฐาน ไหมว่าตัวเองเป็นสปอนเซอร์ห้องอัดเพลงให้ชัยพล หรือจริงๆแค่ตามไป จะเปิดตัวครีมให้ชัยพล โฆษณาไปในตัว แล้วเลยใช้วิธีเดิมๆ เคลมว่าตัวเองออกเงิน ตอบได้ไหม ถ้านทียืนยันมีหลักฐาน ว่าตัวเองจ่ายเงินค่าห้องอัดแปลว่าพระพลโกหก สองคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งพูดเท็จ ใครจะตอบนทีหรือพระพล หรือหุบปากเงียบทั้งคู่ ปล่อยให้สังคมตัดสินเอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า พูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดตรงทุกครั้ง ถัดมานะครับบอกว่าปลดเก่งทั้งกวน ทั้งหัวดำหัวโล้น ถัดมานะครับบอกว่า ก่อนหน้านี้ ที่จะมีคดีน้อง หนูให้ น้าน่ะพาไปหาพระอาจารย์ที่วัด น้าบอกว่าจะไปทำไมพระไม่มีศีล แต่ตอนนี้น่ะเข้าใจคำที่น้าพูดแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า หน้าตาของแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวง ถัดมานะครับบอกว่า จับเข้าคุกให้หมด วันนี้ มันก็ลงคลิปด่าป้ายาน ถัดมานะครับบอกว่า สมัยก่อนมีเพลง วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่ง ถัดมานะครับบอกว่างงมากกับกลุ่มนี้น่ะ ตรงไหนจริงตรงไหนเท็จ ถัดมานะครับบอกว่ารวมมิตร ถัดมานะครับบอกว่า ช่วงหลังเคยได้ยินพระพูดว่าค่าใช้จ่ายการทำ MV และค่าที่พักลูกศิษย์เป็นคนออก คิดว่าน่าจะลูกศิษย์ออกให้แหละ ค่าทนายลูกศิษย์ยังออกเลย คือช่วงหลังคนมองพวย เป็นคนดีถูกใส่ร้าย แล้วมีพระที่ลูกศิษย์เคารพศรัทธาการันตีเป็นคนดี ใครก็พร้อมช่วยคนดังณขณะนั้น แต่ณตอนนี้น่ะ ลูกศิษย์พระคงไม่มีใครสนใจ ออกไลน์มาแล้ว ออกไลน์ให้เห็น ฮ่าฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งชัยพล แต่ละคน นี่เก่งๆทั้งนั้นน่ะ ด่าคนแก่ให้ตรอมใจก็ทำได้ แช่งให้เด็กให้หมดอนาคตก็ทำลงคอ อีชั้นน่ะยังไม่ได้ยินอีกฝั่ง แช่งชักหักกระดูก ลูกๆของจำเลย ทั้งที่ดูการวางตัวแล้ว มองอนาคตไม่เห็น เทียบไม่ได้เลยกับลูกสาวคนโตของ พ่อแม่ผู้สูญเสีย ที่ช่วยพ่อแม่ ตัวเองนั้นตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต ครอบครัวที่นั่งกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้า ครอบครัวที่บ้านช่องสะอาด สะอ้าน ไม่ใช่รก เละไปด้วย กองผ้าเต็มที่นอน รกไปหมดเหมือนบางบ้าน อีชั้นยังไม่เห็นใครว่า ลูกจำเลยจะเป็นโรคซึมเศร้า เอาแต่เล่นเกม ติดเกม เป็นเยาวชนก้มหน้า ติดมือถือไม่ต่างกับตาที่ติดโซเชียล อีชั้นยังไม่ได้ยินใครว่าฝั่งจำเลย มีแต่ฝั่งจำเลยว่าลูกฝั่งโจทก์ ลาเต้ว่าลูกที่เสียชีวิตแล้วว่าเป็นลูกชู้ ว่าคนที่ยังมีชีวิตก็โดนด่าว่า 11 รอดอบ้างละ สารพัดจะว่า นี่มุนีมาแช่งเด็กว่าหมดอนาคต ชีวิตจะมีความทุกข์ เพราะเด็กนั้นกลัวผู้ใหญ่จะดุ เลยโกหกว่า นอนหลับแค่นี้ต้องแช่ง ชักเด็กกันเลยเหรอ อีฉันไม่เข้าใจว่าทนฟังกันได้อย่างไร ไม่มีใครค้านสักคำว่าเฮ้ย นั่นเด็กนะ มุนีพูดถูกอย่างหนึ่ง พ่อแม่ครอบครัวคือเบ้าหล่อหลอม ชี้ทางว่าอนาคตเด็กนั้นจะเป็นอย่างไร และเด็กที่พ่อนั่งด่าคนด้วยคำหยาบคาย ขณะที่อุ้มลูกอยู่ในอก เด็กจะโตมาพูดเพราะเป็นคนดีใช่ไหม ลูกที่เห็นพ่อเอาหญ้าไปทิ้งวัดนี่น่ะ ต่อไปลูกโตมาคนเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่สินะ พ่อแม่บางคนโชคดีกว่าคนอื่นที่มั่นใจได้เลยว่าลูกจะโตมาจะไม่โกหกเพราะลูกเป็นใบ้ฮ่าฮ่า